เอา6013ไม่ติดเทปหมดเลย ไม่หมดเหรอ กาแฟ ที่ท่านกำลังเห็นนี่นะครับคือกระบวนการจัดการความรู้ของโรงงานแล่นประสานนะครับแผนกโรงงานเรือเหล็กกรมโรงงานฐานทัพเรือสัตหีบครับโดยชุมชนนักปฏิบัติช่างเชื่อมมือทองนะครับในสภาวะนะครับที่มีน้ำไหลออกมาตลอดเวลา ในการที่เราจะซ่อมทำนะครับถ้าโดยปกตินะครับเราจะต้องทำการสูบน้ำออกจากท้องเรือให้แห้งนะครับแล้วก็จะต้องเตรียมการนะครับ ล้างคราบไขมันขัดทำความสะอาดทุกอย่างนะครับตามขั้นตอนและกระบวนการหรือที่เราเรียกว่า WPS นะครับในกระบวนการเชื่อมนะครับแต่นะครับ ขณะนี้นะครับชุมชนนักปฏิบัติมือทองช่างเชื่อมและตัดมือทองนะครับเราได้คิดค้นวิธีนะครับที่เราจะประหยัดนะครับทั้งเวลาประหยัดแรงงานนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับโดยเรามีเทคนิคนะครับในการ ที่เราจะทำลวดเชื่อมชนิดพิเศษขึ้นมานะครับโดยที่ใช้กระบวนการนะครับคล้ายๆกับการเชื่อมใต้น้ำนะครับแต่เราไม่ต้องใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ของการเชื่อมใต้น้ำนะครับ ในขั้นตอนการทำงานนะครับในลักษณะนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่นะครับคือรอยรั่ว รูทะลุนะครับในสภาวะที่มีน้ำไหลออกมานะครับ เราก็จะใช้เทคนิคนะครับ เราจะใช้ลวดเชื่อมนะครับ E6013 ซึ่งเป็นลวดเชื่อมในท้องตลาดธรรมดานะครับ เราจะมานะครับนำมาพันด้วย ซีลเทปนะครับซีลเทปที่พวกท่านรู้จักกันนะครับก็คือเทปพันเกลียวนะครับในการทำงานของ นะครับ ท่อน้ำนะครับโดยการเรานำลวดเชื่อมนะครับ E6013 มาพันนะครับด้วยซีลเทปนะครับพันไปให้ตลอดเส้นนะครับสาเหตุก็เพื่อป้องกันน้ำเปียกต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็คือในสภาวะงานที่มีน้ำไหล ถ้าเผื่อฟลักของลวดเชื่อม เกิดการเปียกน้ำขึ้นมานะครับปัญหาก็จะเกิดตามมาแนวเชื่อมที่เราเชื่อมออกมาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะเกิด porosity หรือที่เราเรียกว่านะครับเกิดฟองอากาศในแนวเชื่อมนะครับ เราพันในลักษณะนี้ แล้วเราก็สามารถนำมาใช้งานได้เลย ครับ การใช้งานนะครับเครื่องเชื่อมนะครับเครื่องเชื่อมเราจะใช้เครื่องเชื่อมแบบอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งให้กระแสไฟออกมาเป็นกระแสไฟ DC โดยเราจะกำหนดขั้วนะครับก็คือเราจะให้อิเล็กโทรดนะครับหรือหัวเชื่อม เป็นขั้วลบนะครับแล้วก็ ให้ สาย ground เป็นขั้วบวกนะครับ อุปกรณ์ทำงานนะครับโดยทั่วไปก็จะเหมือนปกตินะครับหัวเชื่อมก็จะเป็นหัวเชื่อมปกตินะครับ ในขั้นตอนและวิธีการทำงานนะครับเมื่อเกิดในสภาวะน้ำ ไหลอย่างนี้ เราจะต้องทำการนำแผ่นเหล็กมาปะทับ นะครับสาเหตุที่เราต้องปะทับก็เพื่อลดกำลังดันของน้ำที่ผุดออกมาซึ่งเป็นอุปสรรคกับการอาร์คของลวดเชื่อมกับชิ้นงาน
บ้ามือถือสิ
เดี๋ยวเรามาชมนะครับขั้นตอนแรกนะครับ
การมือถืออ่ะ
เราก็จะนำแผ่นเหล็กที่เราเตรียมไว้นะครับแผ่นเหล็กที่เราเตรียมไว้เป็นแผ่นเหล็ก
เพราะว่าฉันอยู่ที่เรือ
mild steel นะครับหรือแผ่นเหล็กเหนียวธรรมดานะครับเราก็จะนำไปนะครับเชื่อมแท็ก นะครับเพื่อลดกำลังดันของน้ำนะครับในขั้นตอนแรก
นี้เก็บงานมาทุกวัน ใช่ เนี่ยที่ตอนนั้นพวกป่าเรา เพราะว่า น้ำเนี่ยต้องชุดแก้ไปชุดหนึ่ง รู้สึกจะต้องเอาไปประกบข้างใช้ ระเบิด ประกบข้าง เชื่อมอย่าง
การอาร์คมันจะไม่เสถียรมันจะเป็นอุปสรรคแล้วแรงเชื่อมมันจะเกิดฟองอากาศ นะครับเราจะแก้ปัญหาโดยการถ้าเกิดมีน้ำไหลเราก็จะใช้แผ่นเหล็ก เพื่อลดกำลังดัน ที่เขายังเชื่อมข้างล่างอยู่
อธิบายกับกล้อง อย่าอธิบายกับผม เพราะผมทีมงานผมไม่ได้คนดู
เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวจะจัดการ
ออกไหม
การทำงานนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้แผ่นเหล็ก mild steel ธรรมดา
อย่าให้เกินแนวเชื่อม
เราจะทำการปะทับเพื่อลดกำลังดันของน้ำที่
มันอยู่ในร่องแนวเชื่อม
ออกมานะครับ
โอเคเนี่ยดัน
จากนั้นเราก็จะทำการเชื่อมแท็ก หรือถ้าเผื่อภาษาไทยก็จะเรียกว่าการเชื่อมยึดเกาะนะครับ
สามารถ ที่เคยเต้นแล้วทำ
ในการปฏิบัติงานนะครับบางครั้งนะครับจะมีอุปสรรคข้อขัดข้องที่เราอาจจะคำนึงไม่ถึงนะครับเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่ใน กรณีนี้นะครับเราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ซึ่งเทคนิคการทำงานนี้นะครับเราจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับประหยัดแรงงานนะครับประหยัด วัสดุอุปกรณ์ซึ่งเราไม่ต้องพึ่งพาวัสดุ อุปกรณ์ในกระบวนการเชื่อมใต้น้ำซึ่งมีราคาสูง
ลองอธิบาย
ครับในลักษณะการทำงานเช่นนี้นะครับ
ถ่ายตอนหัวโนไปด้วย
ท่านจะเห็นว่าขณะที่เราทำการเชื่อมนะครับจะมีน้ำไหลออกมาตลอดนะครับ นี่คือสาเหตุที่เราต้องนำซีลเทปมาพันลวดเชื่อมนะครับ
เขาอยากได้
เหตุผลก็คือป้องกันนะครับ น้ำจะมาเปียกสารพอกหุ้มของลวดเชื่อมนะครับ
อันนี้คือที่เตรียม
ซึ่งถ้าเผื่อน้ำเปียกสารพอกหุ้มของลวดเชื่อมก็จะทำให้เกิดนะครับการแตกสลายของสารพอกหุ้ม
จังหวัดเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีรูปที่ใต้
ซึ่งจะทำให้การอาร์คไม่เสถียรนะครับแล้วก็จะเกิด
เพิ่มเติมจากวันไปสาธิตที่
deflect
ภาคใต้แล้วก็
กับรอยเชื่อมหรือที่เราเรียกว่าจุดบกพร่องนะครับจุดบกพร่องที่เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดประเภท
แต้มต่อเรา แล้วก็เติมที่ผมเคยคอมเมนต์ไปว่า
porosity หรือฟองอากาศ ซึ่งเป็นอุปสรรคนะครับ
ตรงนี้เรา 2 ปีเรา
กับการทำงานนะครับ
พอกว่าจะถึงวันนั้นเราไปใต้ไปแล้ว แล้วก็มีรูปที่เราไปถ่าย ขับต่อภาค3แล้วก็ในอนาคตเราก็จะเปิดให้คนเรือเข้ามาอบรมแต่อบรมให้มัน
แล้วก็บรรยายในเนื้อหาที่เดียว
บรรยายไป
เรียบเรียง เรียบเรียง
เดี๋ยวไปตัดต่อ ไม่ดีเดี๋ยวเอาใหม่ได้ไม่ดี ตัดต่อใหม่ไปทำคลิปไม่ดีอ่ะ อันนี้เน้นตรงนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวพวกนี้ไปพูดที่ โรงงานก็ได้ นะไปทำคลิปไม่ดีแล้วก็
คือพวกนั้นก็อาจจะพวกอ่านทีหลังก็ได้
อ่านทีหลังได้ ผมยุทธเขาเชี่ยวชาญพวกนี้อยู่แล้ว ไปตัดต่อ
ตัดผมมาต่อไม่ติด
มันมีอุปสรรคมันต้องประสาน
เน้นสองแนวเนี่ย
หรือ
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวไปทะลุเดี๋ยวมัน
อะไรนะ ผ้าใบใช่ไหม
เอาใบฮะ
พอละพอละ
ใบแล้วก็สลิง
เพราะเราต้องตัดพื้นใช่ไหม
เดี๋ยวไหน
ใช่ไหม
เสร็จแล้วให้เฮ้ยเต็มเพราะว่าเดี๋ยว
ใช้เรือ รู้นะครับเล็กๆน้อยๆแต่เราก็สามารถแก้ปัญหางานเฉพาะหน้าได้ประหยัดทั้งแรงงานนะครับประหยัดทั้งค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆและเวลานะครับที่เราจะต้องยุ่งยากมาสูบน้ำออกนะครับ และในกรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อเกิด อุปสรรค ที่เวลาเรืออยู่ในทะเลนะครับ ในกรณีที่เกิดรอยรั่วข้างใน เราก็สามารถใช้เทคนิค อันนี้ มาปฏิบัติได้เหมือนกันนะครับสำหรับภายในตัวเรือ เราก็จะใช้เทคนิคเดียวกัน